จุ๊บปั๊บแหมไม่ได้แดกกูหรอกกูโดดข้ามแป๊บ แหกปากและตัดจบ EP3 เริ่มได้ ผมให้ 70% เลยว่าทุกคนเคยเล่นชิงช้ากันแบบนี้ โอเคมิกถ้าหากนายกระโดดมานะฉันจะให้เงิน100เลยนะมิกจริงเหรอกูยิ่งร้อนเงินอยู่กูโดดแป๊บ อารมณ์คนโมโหหิวมันก็จะประมาณนี้แหละครับเนื้อไก่ที่กูจะให้น่ะแบ่งกันกินนะอย่าไปแย่งกัน อ่ะเอาไป เอ้ยเดี๋ยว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 ผู้ใหญ่มักจะมีนิสัยเด็กเสมอ อารมณ์ดีจังเลยเว้ย เฮ้ยลูกบอลเตะแม่ง ไม่มีใครเห็นเอ้ยกูเล่นแป๊บเอ้ย เมื่อกำลังทำคอนเทนต์แต่มีสิ่งไม่คาดฝันเกิดขึ้น วันนี้มาทำคอนเทนต์โง่เอ้ยนี่ไงล้มสิล้ม เดี๋ยวนะมันต้องล้มไปทางนั้นไม่ใช่เหรอมันทำไมมันล้มทางนี้เดี๋ยว หลักฟิสิกส์คิดเชี่ยอะไรวะเนี่ย สัญชาตญาณของสุนัขมักจะอยากกินเหยื่อเสมอ นกมันติดผ้าเดี๋ยวเอาอันนี้ออกนะเห็นเข็มไหมเอาออกเลย โอเคออกเรียบร้อยโอเคค่อยๆไปค่อยๆไป อ้าวไปกูทนไม่ไหวแต่เมื่อกี้นะอยากไหมถ้าหากว่าเป็นประเทศไทยก็แอบสะใจเล็กๆอะวะ คลิปนี้ก็ไม่พ้นกว่าทัดมึงจดแล้วก็ไปห่างๆมันไม่ไปตกบ้านอื่นหรือคอนโดเหมือนคลิปที่แล้วหรอก โอเคห่างๆกันนะเว้ย
เฮ้ย ตำรวจมาอย่าเพิ่งจุดเอ้ยหยุดหยุดหยุด
เอาไป โดนเต็มข้อหาทำลายเจ้าหน้าที่รู้หรือไม่ทำไมผู้ชายอายุน้อยกว่าผู้หญิง หมายถึงอายุไขอ่ะ เฮ้ยบ๊อบโดดขึ้นมาเลยเพื่อน กูจะส่งไปดาวนาเมกไปเพื่อนฝูงไว้
จัดไป
เมื่อคุณแกล้งน้องแต่แกล้งแรงไปหน่อย กูแกล้งน้อง <laughs> ดูนี่นะรถฉันจะให้นายเลือกว่านายจะเลือกอันไหนฉันจะเอามือทุบไปอันนั้นโอเคนะ อันนี้ใช่ไหมโอ้โหทะลุมือกันเลย
อันนี้ สลบแป๊บ
ไอเดี๋ยวลบชิบหายแม่มา ไม่มีอะไรครับแม่ไม่มีอะไร <laughs> รักกันดีครับแม่ โอ้โลงอย่าให้เด็กตัดหน้าลูกบอล มากูพร้อมไปทีมชาติ เข้ามาแม่หนูอยากไปกินไอติม
มาเลย
การกินข้าวเช้ามันดีต่อสุขภาพ กินซีเรียลแต่เช้าเพื่อวันที่สดใสเสมอเอ้ยดีจริงๆ กูจะไปกินบนโต๊ะ โอเคยกไปความหมายคำว่างูพิษมันมีที่มา เอาถุงปิดเนี่ยมึงหนีออกไปไม่ได้หรอก <laughs> คิดว่ามึงจะเอากูอยู่เหรอ มึงตายซะงับเขาให้เล่นธรรมดาโลกไม่จำ เอาค้อนทุบใครทุบหมดชนะนะเว้ยอ่ะ ค้อนใช่ไหมได้
โอเคตามมึงละ
นี่ไงคลิปนี้เป็นของคนไทยแต่อยากเอามาพากย์เฉยๆนี่แหละ เฮ้ยฟุเอารสอะไรวะเอารสจืดเพื่อน อ่ะเดี๋ยวเอาให้ คุณครูที่เล่นกับเด็กเนี่ยมักจะมีความสุขเสมอหรือเปล่า โยนมาเลยไอ้พวกเด็กเวร นี่ไงหัวกูนี่แข็งอย่างกับเหล็กเอามาเลยเอามาเลย เฮ้ย เจ็บนี้อีกนาน อ้าปากกว้างๆนะพ่อเมื่อลูกอยากเป็นหมอ อย่าลงลึกนะลูกพ่อจะตายเอา ไอ้ลูกทรพี หลบอย่างผิว กูไม่ไหวแล้วมานี่ คลิปต่อไปเรามาดูกันว่าลูกน้องมันตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจ วันสบายชิวๆ คงจะไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้น ตั้งไว้เรียบร้อย โอ้โหเท้ากูหักแล้วยังเนี่ยโอ้กูเจ็บจริงๆนะเนี่ยโอ้ ไอ้เหี้ย มึงดูดีๆกันดีมึงตั้งดีๆโหเหล็กนะเว้ยไม่ใช่ไม้ โอ้ย โอ้ยกูถอดรองเท้าแป๊บไม่นิ้วกูหักมะเนี่ยกูไล่มึงออกดีไหมเนี่ยไอเด็กเวร เจ็บแม่งไม่หักบุญหัวมึงละ โอ้ย คงไม่เป็นไรมากหรอก
โอ้ไม่มีอะไร
ไม่เป็นไรหรอกมันตั้งแล้วมั้งเอ้ย เคยได้ยินคำนี้ไหมครับว่าขึ้นอย่างหงลงอย่างหมา มึงรู้จักกูเปล่าทิศตีสิบอ่ะนี่ไงทุบรถโชว์ให้มาเด้มึงลงมาตีกับผู้ชายเดี๋ยไอสัตว์โชว์สาวแม่งเลยมาดิดิเอื้อ แวบกูลงอย่างเท่แวบไอ้เหี้ยรถไอ้เหี้ยเอ้ยเกือบไม่ละกูโอ้เยี่ยมกูด้วย เอ้ยรถวิบากมาแล้วว่ะถ่ายดีๆนะช็อตนี้แม่งเท่แน่นอนดูนะ ไอ้ เอื้อโอ้ยโอ้ยโอ้ยปิดท้ายไปด้วยศิลปะป้องกันตัว มาดินี่ไงเห็นป้ากูไม่เป็นไรอึ้งเลยดีอึ้งเลยดี อีหือมือนี้ก็ไม่เป็นไรเหมือนกันเอามาอีก come on come on เอามาเอามาเอามาให้กูนี่ไง เห็นป่ะ ไม่มีใครทำอะไรกูได้ เอามาเอามาเอามาดิ หัวกูแข็งเหมือนกันดูนะเฮ้ยล้มล้มล้มไอ้ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับให้ Romono คนนี้เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปถึงแม้ช่วงนี้จะไม่ค่อยว่าง ลาก่อนราวู